สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะ จะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการของทารกสัปดาห์ที่ 38 และการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่ค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็ใกล้จะคลอดเต็มที คุณแม่จะเริ่มรู้สึกอยากจะคลอดละ มันอุ้ยอ้าย มันฉี่บ่อย มันปวดหลัง มันลุกยาก ลุกเดินลำบาก ตักนี่เข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าขนาดตัวเองเนี่ย36 37 สัปดาห์นี่ยังแบบโอ้ยอยากจะคลอดแล้ว เมื่อไหร่จะปวดท้องคลอด เมื่อไหร่น้ำคร่ำจะแตก ขนาดคิดอย่างนี้ตั้งแต่ 36 สัปดาห์แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ไหว มันเหนื่อยมาก ฉี่แบบไม่ได้นอนเลยนะคะ เนี่ยถ้าเอาเสื่อไปปูนอนในห้องน้ำได้เนี่ยก็คงทำไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคิดแบบนี้ก็ได้นะ ก็เลยเริ่มปวดท้องมีท้องปั้นท้องแข็งตั้งแต่สัปดาห์ที่ 35 นะคะ สรุปแล้วคลอดตอน 36 บวก 6 สัปดาห์นะ ไม่ถึง 37 เลย ลูกก็เลยมีอาการหอบนิดหน่อยนะคะ แต่โชคดีที่อย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทารกน้อยในช่วงสัปดาห์นี้จะหนักเกือบ 3 กิโลแล้วค่ะ ยาว 20 นิ้ว อันนี้คือโดยประมาณนะคะ บางคนก็อาจจะน้อยกว่านี้มากกว่านี้ แล้วแต่โภชนาการของคุณแม่ค่ะ เซลล์ประสาทเกือบทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับทารก จะถูกสร้างขึ้นเกือบหมดแล้วเพื่อให้เขามีชีวิตรอดได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่ผ่าคลอดเนี่ยคุณหมอจะแพลนผ่าคลอดในช่วง 38 สัปดาห์นะคะ ถือเป็นช่วงที่ปลอดภัยแล้วนะ ไขมันที่เคลือบผิวของเจ้าตัวน้อยเนี่ยจะลอกออกมาปะปนอยู่ในน้ำคร่ำที่ทารกกลืนเข้าไปนะคะ น้ำดีและน้ำคร่ำที่ทารกกลืนเข้าไปเนี่ยมันจะสะสมอยู่ในลำไส้นะ พอเขาคลอดออกมาเขาก็จะถ่ายออกมาเป็น สีน้ำตาล สีเขียวๆนะคะ เรียกว่าขี้เทานะ จะเป็นอยู่ประมาณ 2-3 วันหรือ 4 วันนะคะ จากนี้ไปก็จะเป็นอุจจาระสีเหลืองนะ คุณแม่ๆที่คลอดออกมาแล้วเห็นน้องถ่ายบ่อย เป็นถ่ายเป็นน้ำเป็นจากจากเหมือนน้ำนมเลยไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือทารกจะถ่ายบ่อยอยู่แล้วในช่วงแรกๆ โดยเฉพาะทารกที่กินนมแม่นะคะ บางคนจะถ่ายออกมาแบบเป็นน้ำเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหมือนเป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดมะเขือค่ะ สีเหลืองออกบางคนก็ออกสีเขียว ถ้าคุณแม่ทานผักเยอะ อุจจาระน้องก็จะเป็นสีเขียวๆ ไม่ถือว่าเป็นความผิดปกติอะไรนะคะ เขียวกับเหลือง ขอเพียงแค่ไม่เป็นสีขาวซีดๆก็พอแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณแม่เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เมื่อทารกเริ่มเคลื่อนศีรษะลงมาเนี่ยที่อุ้งเชิงกรานนะคะ จะทำให้คุณแม่รู้สึกโล่ง เราจะไม่รู้สึกแบบแน่นหายใจไม่อิ่มอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ยังไม่ 38 สัปดาห์เนี่ย ตัวเขาอะค่ะ ตัวลูกอะจะดันชายโครงนะคะ ศีรษะของเขาจะดันชายโครงเราขึ้นมา เราจะหายใจไม่สะดวกทีนี้ พอใกล้ๆจะคลอดเนี่ยเขาจะหมุนหัวลงนะคะ แล้วก็หัวไปอยู่ที่อุ้งเชิงกรานละ ท้องเราก็จะลดลงไป เราก็จะหายใจสะดวกขึ้นนะคะ แต่ว่าพอหายใจสะดวกขึ้น แล้วยังไงล่ะ แล้วหัวลูกไปอยู่ที่ตรงช่องเชิงกราน เราก็จะมีอาการหน่วงนะคะ ปวดหน่วงแบบเดินไปก็จะรู้สึกหน่วงนะคะ เพราะว่าส่วนนำของทารกนะคะ ส่วนนำคืออะไร ส่วนนำก็คือส่วนที่ ลงไปในอุ้งเชิงกรานนะคะ บางคนก็เอาหัวเป็นส่วนนำ บางคนก็เอาสะโพกนะคะ ที่เขาเรียกว่าคลอดท่าก้นนะคะ บางคนเอาขาเลยล่ะ คลอดยากแบบนี้ก็อาจจะได้ผ่าคลอดนะคะ ส่วนนำนะคะ ไปกดตรงช่องเชิงกรานทำให้เรารู้สึกปวดหัวหนาว และน้ำหนักของมดลูกเนี่ยจะไปกดทับที่กระเพาะปัสสาวะ ช่วงนี้คุณแม่จะฉี่บ่อยมากเลยค่ะ มากมากจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ จะแรงและบ่อยขึ้น หากถุงน้ำคร่ำแตกแล้วก็มีของเหลวไหลออกมาพร้อมกับเลือดนะคะ เรียกว่าช่วงน้ำคร่ำแตกนะ คุณแม่ต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานนะคะ มันก็จะมีการติดเชื้อนะคะ ช่วงตั้งครรภ์สัปดาห์ที่ 38 นะคะ สมองของลูกเจริญเติบโตเร็วมาก มีน้ำหนักเกือบ 400 กรัมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย จะช่วยในการพัฒนาสมองของลูกได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ในช่วง 2-3 สัปดาห์สุดท้ายของการตั้งครรภ์ คุณแม่อาจมีอาการท้องเสีย ซึ่งเป็นอาการปกติที่แสดงว่าใกล้จะถึงเวลาคลอดแล้วนะคะ ก็มันเหมือนกับเวลาที่เราจะเป็นประจำเดือนนะคะ เราปวดท้องมาก ปวดท้องมากจนไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันปวดท้องน้อยหรือว่าปวดท้องถ่าย อย่างของตั๊กเองเนี่ยเป็นคนที่ปวดประจำเดือนนะ ปวดแรงมาก ปวดหนักมากนะคะ เวลาปวดเนี่ยจะต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งถ่ายอ่ะ มันรู้สึกว่ามันผ่อนคลายขึ้นนะคะ ในกรณีที่คุณแม่ใกล้คลอดก็จะมีอาการอย่างนั้นเลยค่ะ คือมันปวดไปหมดอะ มันบีบๆ มันรู้สึกปวดถ่าย มันรู้สึกอยากจะเบ่ง อยากจะถ่ายไปเลยล่ะนะคะ ก็คุณแม่ก็ควรจะเตรียมพร้อมดังนี้นะคะ ก็คือให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าเราฉี่บ่อยใช่ไหม เราก็ต้องกินน้ำเข้าไปให้มันเพียงพอนะคะ เพื่อทดแทนของเหลวที่สูญเสียไปในการ ฉี่บ่อยหรือว่าถ่ายบ่อยนะคะ แต่ว่าหากคุณแม่มีอาการท้องเสียแบบต่อกันทุกวันทุกวันหลายๆวันนะคะ คุณแม่ควรจะพบแพทย์นะคะ ไม่ควรซื้อยากินเองนะ ช่วงนี้คุณแม่ก็จะมีอาการเจ็บเตือนบ่อยนะคะ เป็นการเจ็บแบบพักแล้วหาย นอนพักแล้วหาย ไม่ได้เจ็บแบบถี่ขึ้น แรงขึ้น ไม่ได้เจ็บแบบจะคลอดเดี๋ยวนี้นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเจ็บเตือนเนาะ ตั๊กได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะคะ ว่าเจ็บเตือนกับเจ็บจริงจะคลอดแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ คุณแม่ก็ไปคลิกฟังดูได้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการบวมนะคะ บวมเยอะขึ้นนะคะคุณแม่ก็พยายามนอนให้ยกขาสูงแล้วก็กินไข่ขาวนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมเตรียมของเอาไว้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยที่บอกว่าหน้าๆก็คืออาจจะไม่ใช่คลิปต่อไปนี้นะคะอาจจะหลายๆคลิปผ่านไปเนาะจะทำคลิปเกี่ยวกับการเตรียมของนะคะว่าเตรียมอะไรบ้างเสื้อผ้าเด็กที่จำเป็นเนี่ยเอาแบบไหนบ้างแต่คือบอกไว้เลยนะคะไอ้เสื้อที่แบบผูกหน้าผูกหลังเนี่ย จริงๆแล้วใช้ยากนะคะมันชอบหลุดอะชอบหลุดแล้วเวลาเราซักในเครื่องซักผ้าแล้วก็ขาดแล้วก็ไม่ได้ใช้เนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเตรียมแบบไหนรู้สึกว่าใช้คุ้มกว่ากันนะคะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ๆทุกท่านนะคะอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะสวัสดีค่ะ